นี่นั่งกองก็มีการกายตาบูชาเมีย อะไรกาตาบูชาเมียนั่งกองเนี่ยเตียวตองอยู่ตะเกยจำกระจดอะไรของนั่งกอง อะไรนึ่งอย่าหึงเมีย จ้องไอ้ตองเมียจ้าไม่ตามเมียเจ้ไอ้เก้เมียอาอย่าด่าเมียฮอกอย่าจอกเมีย เจ็ดอะไรเงี้ย บ้า เห็นหนึ่งเองเนี่ย เออเดี๋ยวนกเดินว่ามึงนี่อืม อันนั่งกองไหว้ปัจจัยอยู่เพื่อ ไหว้ปัจจัยพระไหว้ปัจจัยเมียเอาอะไรไหว้ปัจจัยเมียข้าเตปัญญาผู้เจริญ ข้าพเจ้าตั้งหลาย ก็น้อมถวายร่างกายและชีวิต อีกตั้งเบี้ยเลี้ยงและเงินเดือน มีเงินเดือนออกทิพเรือแล้วเลย ตั้งหลายเหล่านี้แต่ปัญญา ได้ปัญญา ขอให้ปัญญาจงรับเบี้ยเลี้ยงและเงินเดือนตั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์และความทุกข์บนความทุกข์ของข้าพเจ้า ตลอดจนสิ้นกาลนานเตือน จ้าตูเมียวะ เออออกเดินทางไปประกาศได้แล้วแต่ปนั้นตุนลาม่อมพ่อม่อมแม่ตั้งต้องพระองค์ไปแล้วเจอยู่ปือ พระจอมพงเธอทรงแจ้ง ไปไปประกาศ พระจอมพงเธอทรงสั่งให้ไปประกาศเรื่องจอมมาจะมา แต่นี่สิ จูงก็น้องจูงก็นางขึ้นมาแปลงรุจี ปูนเจนี่มาออกโอดโฆษณา ทีนี้เราก็ต้องทำตามประกาศรับสั่งของม่อมพ่อม่อมแม่ไว้มาประกาศต่อกรมประชาสัมพันธ์สถานีโทรทัศน์สถานีวิทยุกระจายเสียงสถานีวิทยุชุมชนบางนี้ก็เปิดแล้วสถานี นั้น สถานีโทรทัศน์ก็เปิดแล้วนั้นยังก้าวไรก็บ่ได้ประกาศมาประนี้ไปเลยสถานีของ หลวงเจ้ก่อนเจ้ใบจากโรโยไม้ปานี้สถานีกูง่ายไปเลยเพื่ออยู่ <coughs> เอ้ย นี่เดินจากนี้ไปกูง่ายผมไกลแล้วนี่ตานี่ อะไรรถไกลจากกันประนี้ ก็ยังมั่งเลยดิ เอ้ยเอ้ย เดินกันเหนื่อยก็มั่งเลยดิยี่ปุดตั้งตำมั่งจังกัง ก็อย่างนี้แต่เดี๋ยวไว้พอเดี๋ยวไว้ก็นี่ ฮะแต่ว่าแต่ว่าก็แต่ก้นก้นค่อยนี่ ปูนโอ้แต่ว่า นึกว่าก้อยก็แล้วแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าบ่าพูนนี่ไอ้ก้อยป้อมพัด ก้อยก็แต่ว่าแต่ว่าพัดนี่ พอนี่บ่าวพัดเออแต่แต่ว่าแต่ว่านู้นผมผมโยกับบ่าวทีมเลย แต่ว่าบ่าวแต่ว่าบ่าวทีมมันไปไปแล้ว พอนี่จะโยน้อยมามามาเลยเลยนั่งนี่ เดี๋ยวนั่งอันนั้นแต่ว่าแต่ว่านั่งนั่งนั่งเจ็ดมาเล่นบ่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 แต่ทำบุญบ่ปอนั่งกอง โอ้นี่นี่บ่ บ่ปัดเอออยู่ไหนก็มั่งนี่แต่ว่าแต่ว่านี่โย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 กับบ่บ่แต่ว่าบ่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 แควด เออนี่ไปโยกับบ่เออ เดี๋ยวกินข้าวแล้วมันได้ว่ากินกินแล้ว แต่ทีนี้ก็แกงไร้งานก็แกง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 หมูตตตตยวก หมูหมูตั้งทิพกินแต่ยวกรายนึง ได้มาแต่น้อยยกได้มาแต่ดำดำกินดู ได้มาแต่ลำกินฮะ เดี๋ยวยวกกันกันไม่รู้ก็ก็ก็ตาแต่แก่ๆเลย แต่แต่ว่านั่งนั่งเกียดกับนั่งนั่งเนยเอามา นั่งเกียดเอามานั่น เห็นว่าได้ได้ต้มหน่อไม้หน่อไม้นั้นพอดุงน้อมเอามาพอลุงล้อมเอามาได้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 เนื้อดู พอลุงล้อมมาเนี่ย โอ้กินดีน้อน้อมางั้นเปลือไม่ไม่ไม่เปลือไม่หวาน กินดีเออเค็มนี่อ่ะ ก็ใส่เกลือได้ต่อเค็ม ร้อยจริงปัด เห็นได้ชาติหรือไม่ว่าชาติมานั่งหน้าโรงนั่งมามาจากพื้นนึง จะไปในวัดนู่นพอเรื่องไอ้ตูบมาเลย แต่นี่ตะวันตะวันตะวันตื้อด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 ื้อไปไหนนี่ อีไปตานี่ยังมังมาตานี่ปลานี่โอ้ตาตาตานี่นู่นพอไปแต่ปปัดลุงนู่นแน่ ตานี่วิทยุ มาตาตานี่รถไฟอ่ะ มาตานี่วิทยุมันจะรถไฟย่างนะตานี่ตะวันตะวันตะวันตะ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 โกให้นู่น ตะวันตะวันตะวันบ้าเจ้อัน บ่าเจ้น้อยแต่ว่าบ่าบ่าบ่าเจ้ตัวตัวตัวเติบเติบเดินเดินเอียดเอียดเดินไอ้เหลือนะกูมึนเลยเดียว ตัวเติบเติบเอียดเอียดเออแต่ว่าแต่ว่ามือมือแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแกว่งล่างอยู่นั้น เดินมือแกว่งล่างเออ อ่าเราได้จากกันดี ก็เบี้ยยี่สิบเอออันนี้ ไอ้พ่อตาเลยพระแม่ก็เบี้ยยี่สิบที่ อ่าไม่อย่าอย่ายี่แม่มอ๋ออย่าได้แล้วกูตุบตึงเกิน อ่าเราได้ก่อน ได้น้อยเราก็ใกล้จอดอยู่อยู่กันนั่งต้องแก่เทียบมาหมอจ้ะเออไปกันก็ยี่สิบนะเออ บ้ากันดีได้รถ โอ้ รถก้อยอันนี้ ยี่ห้อร้อยฟีโน่ ดูได้แต่เกี้ยนเต็มเลยกล้องไว้รุ่นหลายเกี้ยนนะเป็นสติ๊กเกอร์เต็มเลย เออแล้วเปล็ดเปล็ดนี่ได้รถไว้รุ่นโอ้โอ้กล้องนั่งมา กล้องนั่งบุญมายืมกล้องลูกมา ยืมก้อนนั่งบุญมาเลยดอกแกก็จะเทียบตั้งมากลัวโจรเฮาไหมแต่ว่ามาเพื่อมาประนี้บ้านคนเติบเติบ โจรน้อยยังดอกแกเทียบว่าเหลี่ยมติดไม้อันนี้ เออเดี๋ยวนะกันจะตาอยู่น้อยรถพี่นี่นี่ อเมริกาไม้อะ อะไรกูตั้มกินปลื้ออะไร กันจะตาก็ไม่เบรกก็ไม่ ช่วยเดียนอย่ายี่แม่บิดดอกแกรุ่นตอกว่าเพื่อมติด ฮิต อี อี เด็กไม่ติด เฮ้ย เรียบร้อย ที่แม่เมียกูจนลักวัวกันแล้ว รถตายายนะกูไปแล้ว เอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีดีเรียบร้อย ที่ที่แบงแต่แดงตึง อ่าพี่นู้ก็ก็ไม่เป็นรุ่นรุ่นจนรักวัววัวกันแล้ว ที่เรียบร้อยแล้วบ้าบ้ามาเออ เดี๋ยวเดินวัววัวกันแล้ว นี่แต่ว่าแต่บ้ามามาเห็นตกตกดานี่แต่ปุ่มปะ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 ไปตรอมรุ่นตัววัวฮักเออนี่ขึ้นออกแล้วมามามากูแบกมึงไปบ้าน อ่ารู้รถก็เห็นผมเดินว่าตานี่อันโยน้อย เอ้ย เออนายตานี่ก็โยมังเวอเบาเจ้เออเบาเจ้เบาจัก โยไม่เวอ เบ้อเบ้อเบ้อ เบาเจ้โยไม่เวอตานี่ โคงไงอือ มาตานี่ก็มากอกมาแล้วนี่ จังเกี้ยเดี๋ยวจัง ก็โยมังเวอ โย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  ยังควรจังออกมานี่จังเดียวเวอ นาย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  น้อยก้อยอันนี้ เรียก นายตานี่เลยเฮ้ย ก้อยตัวนั่งเปียม มันจะนั่งเปียม นั่งเปียมยงอ้างก้าวเนาะว่านี่ มันจอยมุกเป็นอะไรเป็นสัตว์นวล เป็นไรก็เป็นสัตว์นวล โอ้ดีมุกตนได้เป็นรถด่วนนะวิ่งใจน้อยใจแม่มึงเลย ให้ได้เกิดด้วยนี่กูปีนี้ เพราะว่าเป็นสัตว์นวลสัตว์นวลโอ้เป็นสัตว์ดวง ก็จะเป็นสัตว์ด่วนเลยไม่รักษา รักษากันที่ตายอ่อนเนี่ยรักษาเพื่อกินเพียงว่ากินไม่อินเม็ดอินไก่อินต้องอินน้ำน้ำอินไอ้อันบำรุงอย่างนั้นไม่จะรักษารักษาต้องต้มยาสมุนไพรได้เป็นดู รถที่นะนอนตายอ่อนมันไงยงกับไอ้เหม็นไอ้นี่ไม่น่านี่มาประกาศเข้าก็ไม่เตียนายจะตานี่นายนายนายก่อนเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ อืมเอา น้อยไม่ว่าปืนแล้วนี่ ไอ้ไอ้นั่งกองนั่งกองไม่ไม่สมมุตินะนี่อ่ะ อีแม่มตูใจปุ้งกูเลย นั่งกองเล่นจะยังไม่ ไอ้ยะเออเอานั่นสมมุตินะนี่ฮอปเปลดเปลดกันนี่ ไอ้ยะนี่ไม่ก็ ฮัลโหลฮัลโหล กลมกันใต้กูดีอันใหญ่ผม ฮัลโหลฮัลโหล โลเตสโลเตส น่าว่ามินโนโตแต่โอน ปีตั้งปีเนี่ยตัวโนโตบางนี่โนโตละมัดเนี่ย ขอประกาศประกาศมีผู้ชายผู้หนึ่งผู้ใดที่มีความสามารถกล้ายักเพลิงธุริการจบชีวิตลงได้แล้วผู้ชายคนนั้นจะได้กับพิธีแต่งงานเจ้าฟ้าหญิงอริยาราชธิดาสาวของกษัตริย์แสงธรรมพระนางเจ้าอำไพเทวีนครกาญจนาประเทศไงเนี่ยแน่แน่กุ้งฟังไม่ทัน แต่ว่ามีข้อแม้อยู่ว่าผู้ชายคนนั้นจะต้องโสดเออโสดไม่มีโลกไม่มีเมียไม่มีครอบครัวหูหนวกตาบอดแขนขาหักแต่ตั้งเป ปะมันตูเตแม่มปลาได้มาได้เบลอ บ้ากัน จบข่าวภายในพระราชสำนัก จนแล้วเออจนแล้วเดี๋ยวปันเส้นจะตันตันตันนี่ตันเส้นว้า ร้องเพลงเงี้ยนี่อันนี้ร้องเห็นนี่มันจะปักเสือเพลง ร้องเห็นร้อยหน้าตานี่นี่เออควันเพลนตันเพลนเพื่อนนายจะลั่นตะกวด ร้องเหี่ยวด้วยกันแล้ว <coughs> มึงฟังให้โผล่นะไอ้ก้าไม่ก็สั้นแต่ว่าหน่วยตามกิน <coughs> ไอ้ กันกอมก็ ปนเว้ย ปนยืนกัน เตรียมนอกกู นอนว่าอย่าง <laughs> นอนรอนนะครับ <coughs> อาจเห็นอีสานมา มานอนเราเสียงไม่ขึ้น รำการใครพี่นี่ได้ <coughs> อาจเนนิสานมันเกิดมานอน มาเล่นละครหมดชีวิตนัดจัดพ่อจัดพ่อแม่มาปอดป้าคนไม่รถจัดจัดคนในที่รัดละมางานตันละมางานตันละมางานตัน แหม่ม รำคาญ พี่ได้มางานทำมางานทำ และปูนโยแต่เจ้าโคจนะ มาตุกแต่แทนที และปุญโญตามาโฆษณาทุกสถานที่มาทำหน้าที่โฆษณาอย่างว่ามัน ปุญโญตาเจ้าโฆษณา อว่าตัววังไพรจะตั้งนิยายปุญโญตา พระแปนาทางยังคอย พระแปนาทางยังคอย จะกล่าวข้อพระนาคาตานดาบท เป็นนักปรัชญ์อยู่ดงผู้ทรงศีล ได้บวชโปรโยมญาตินิคาดบนตินสลาสิ้นเรื่องตนา ที่แต่มหากราน เพื่อกำจุนศาสนาชาตากอดบำเพ็ญพระตั้งธรรม กรรมฐาน ได้มีลูกศิษย์มาศึกษาอยู่จานานาจารย์สอนในภาคเพียร ได้เรียนวิชา รุ่งเจ้าเจ้าพอเรียกเจ้า หนุ่ยเอ๋อข้ามากราบ รุ่งเจ้าเจ้าพอเรียกเจ้าข้ามากราบลูกอยากทราบมีความ นี่แค่ร้องตามมา ว่าเรื่องอะไรหรือสมเด็จพระนาคาแจ้งกิจจาบอกเล่า พระลูกเราจะควัง เออกราบนมัสการนะหลวงพ่ออืมเจริญพรโลกเออนายบุญยัง นายบุญยังนี่เตอร์นี่ก็เป็นโลกทิศของพ่อหลวงครับหลวงพ่อเออถ้าเราตึงนายนู่นนุยได้ก็นายเทง แต่ว่าเตอร์นี่โลกเออเกิดมาไม่มีพ่อไม่มีแม่ ผมเกิดมาไม่มีพ่อไม่มีแม่หลวงพ่อใจหลวง แล้วผมเกิดมาไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วผมคลอดมาได้ยังไงหลวงพ่อไอ้พ่อแม่เธอมีนะลูกแต่ว่าพ่อไม่รู้ว่าพ่อแม่ของเธอเป็นใครอยู่ที่ไหนเพราะเธอเองนี่พอพบจากริมดมวัด ก็ป้ามาไหว้เตคุดค่อยๆว่าญาติพี่น้องมาเอาก็ไม่เห็นใครมา ก็เลยจุบเลี้ยงไว้ในวัดแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่านายบุญยัง ให้ศึกษาวิชาจนชำนิชำนาญทุกสิ่งทุกประการขอบคุณนะหลวงพ่อไม่แปลกหรอกแต่ว่าหลวงพ่อไม่รู้ว่าพ่อแม่ผมเป็นใครอยู่ที่ไหนไม่รู้หรอกทำไมให้หลวงพ่อ ผมถามหลวงพ่อทุกครั้งหลวงพ่อตอบไม่รู้ทุกทีเลยเอาแต่พอล่วงเป็นพระนี่หลวง โรก็บอกว่าโรไม่โรก็บอกว่าไม่โร ผมถามหลวงพ่อหลวงพ่อบอกไม่รู้ถามพี่เท่งพี่เท่งก็บอกว่าไม่รู้แต่พอล่วงไม่โรแล้วไหนเท่งมันก็โรปรือละโลกแล้วตามกูได้ อีตาตามกูป่ะนี้กูตอบอะไรยิ่งกันนั่นเลย แต่ตาบุญยังตามมึงวันพี่หนุ่ยผมลูกคอยไอ้นัวปอมยืนอยู่ดอก คอยดู พอบุญยังโน่ยืนเรื่องอยู่ดอก นี่เออไอ้ไรละโลกไหนแต่งตูตีตุบติบตุบติบ ไม่กับอาจารย์อนุในวัดเออบุญยังงั้นโลกตนไอ้ไรก็ว่า ไอ้พี่ฮันเวอร์ รู้เลยนุ้ยใจต้องเต่าได้กู แรงมามาเจ๊เจ๊ เล่กล้อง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 อันว่าจอยอันนู้กูดิ เตะทำไร พูดมามาได้พูดแบบนั้น พอเป็นปลาเราก็นายนุ่งหน่อยฮะ พอนี่เป็นปลาไม่ไม่ได้เป็นปลาอย่างนายนุ่งหน่อยกิจนะ พอเป็นปลาบวชเป็นปลาเพื่อต้องการรักษาศาสนาจันลงศาสนา นับตื้อจิ้น ฮะ ไม่ได้บวชมาอย่างนายนุ่งหนุ่ยกิจตีรังอย่าพูดเบลอปนั้นนะไม่เอาหรอกเราเป็นทิศวัดแต่พูดมากๆปนั้นไม่ได้พี่น้องชาวบ้านเขาฟังเลี่ยมป้ายปื้อจู้ฮะเขาจะคิดว่าเออพอล่วงปนั้นพอล่วงปนี้มันไม่ได้หรอกไอ้แต่พูดปนั้นมันไม่ได้มันเสื่อมเสียถึงพอล่วงเสื่อมเสียถึงวัดเข้าใจไหม ฮะ ทีนี้เราอยู่แล้วว่าคนบ้านเรานี่โลกเออนายนุ่นหนุ่ย โรกาคืบแรงขาตรอกโรกาตรอกแรงขาว่าที่ร่างจำบนะอย่าจะพูดมากมากแบบนั้นนะ ลึงนี่อ๋อลึงไม่ได้ ก็ปนั้นลึงกันไม่ได้ก็อย่าลึงมันเชื่อ ลึงได้มาได้ก็ขี้กลัวดีแท้ กูลิวกับใจอย่าผมก็กาดลังเลยกับเปรต แต่มันก็เบลออยู่แบบนั้นแล้วปั้นตัวก็ไม่โตกับหรือที่เครียดได้จริง กูเครียดนึงโยนว่าใจแต่กู วันก่อนใจกูขึ้นมากว่าหลง ไอ้โน่น้อยขึ้นมากพอล่วงตีว่าพอล่วงเปรียวปากมามากอีฉัน ว่าแล้วขึ้นเพื่อลมพัดโอเคโอเคแกทุกว่าเจ้าไขว่คว้าแล้วตอนตอนขึ้นจะมาฮักไหมวะแล้วมึงขึ้นได้ไหมไม่เขาโกรธกูว่ากูไม่ขึ้นได้ว่าเด้อย่าโกรธนะ กูไปหามาให้จักไล่ตัวเดียว กูได้มาไล่กูดิดไอ้ แต่กูดิดแล้วกูโยนให้กินอย่าผมกันเบื่อโดดกรองมากตายายไรกันมากตายายไรหลงเต้ารังอ่ะ น้ำเจ้าตั้มปี้ไปเลยปลาได้เครียดไปเลยเครียดไล่ติ้งเรื่องปลาเรื่องนี้เดี๋ยวกี้กรานเนี่ยเรื่องเก้าไม้ได้ถึงเออมึงวะอันมึงเลยวัดตองยาวปลานักพัฒนาพัฒนาวัดบ้ามึงไปเลยนะวัดแมงแต่ย่าจักเต้นก็ไม่มี มาวัดที่นี่รกมันปี้ เออ รกมึงว่าเหยียดผมคนมาในวัดเดินใจตุก เดี๋ยวกี้กรานเนี่ยเลือกผัวล่วงนี่ไหมแต่แต่จันเหลือนอนจันเหลือนอนอันว่าปีมันหลกมู่กี้ปลาเลย จ้าไม่ทำไร ไอ้ใจแต่เปื่อน ได้เป็นเจ้าอาละวาดอีกแกก ไอ้ไรก็เจ้าอาละวาดเออเจ้าอาวาสแต่พี่เขาไม่ใช่เจ้าอาละวาดเออ เดี๋ยวก็แกกอีไตเครียดกูกว่าป้าจำใจใจกู เออมึงโยกพี่บ่เนี่ยก็ปลาได้เครียดบ่ละ จริง แต่ว่าอย่าว่าแต่เอาต้นแล้วพอลงก็น่าอย่ามันมันจำโตกัน มันปั้นเพื่อกันไม่โตกับยาเครียดคนแก่ใหญ่แท้มาอีตายโอ่ง